ส่วนแพ็กเกจ B จะอยู่ที่ราคา ราคาครับ ราคาครับสองแพ็กเกจ B ราคาอะไร <laughs> จำไม่ได้ ราคา น้องนี่รักพี่มากเลยนะ พี่ซิกจนหน้าพี่จะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว <laughs> สวัสดีครับ ผมฟิลนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่สาธิตจากบริษัทร่วมใจมอเตอร์เซลคูโบต้าเมืองเลยนะครับผม วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าโดรน Agras T สามสิบ นะครับ โดยทางร้านร่วมใจมอเตอร์เซลคูโบต้าเมืองเลยนะครับ เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ หนึ่ง มี T สิบ นะครับผม จุน้ำได้ สิบ ลิตร สอง มี T ยี่สิบ Pro นะครับ จุน้ำได้ทั้งหมด ยี่สิบ ลิตร สาม จะเป็น T สามสิบ นะครับซึ่งเจ้าตัวก็อยู่ด้านหลังผมแล้วครับสำหรับเจ้าตัว T สามสิบ ส่วนราคานะครับผม T สิบ จะแบ่งเป็นดังต่อไปนี้นะครับแพ็กเกจ A จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ซึ่งในแพ็กเกจ A นี้จะมีแบตเตอรี่ให้ สอง ก้อนนะครับผมรวมไปถึงแท่นชาร์จให้ หนึ่ง อัน อีกราคาหนึ่งเป็นแพ็กเกจ B นะครับผมราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ภายในแพ็กเกจ B นี้จะมีแท่นชาร์จให้ หนึ่ง อัน แล้วก็รวมไปถึงแบตเตอรี่ สี่ ก้อนนะครับผมส่วนราคา T ยี่สิบ Pro นะครับมีทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจ A จะเริ่มต้นที่ สามแสนสองหมื่น บาท แบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับผมส่วนแพ็กเกจ B จะอยู่ที่ราคา ราคาครับ ราคาครับสองแพ็กเกจ B ราคาอะไร <laughs> จำไม่ได้ ราคา น้องนี่รักพี่มากเลยนะ พี่ซิกจนหน้าพี่จะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว <laughs> ส่วนราคาของ ยี่สิบ Pro นะครับแพ็กเกจ A นะครับแพ็กเกจแรกของเราจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท ได้แบตเตอรี่ไป สอง ก้อนนะครับ ส่วนแพ็กเกจ B จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ได้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด สาม ก้อน ส่วนแพ็กเกจที่สามนะครับเป็นแพ็กเกจ C จะอยู่ที่ราคา สี่แสนสองพัน บาท แพ็กเกจนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยได้แบตเตอรี่ สี่ ก้อนนะครับ ส่วน T สามสิบ นะครับเป็นราคาของ T สามสิบ แพ็กเกจ A จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท ภายในแพ็กเกจ A ก็จะเหมือนเจ้า T สิบ เลยครับ มีแบตเตอรี่ให้ สอง ก้อน รวมไปถึงแท่นชาร์จ หนึ่ง อันนะครับ ส่วนแพ็กเกจ B จะอยู่ที่ ห้าแสนสองพัน บาท โดยแพ็กเกจ B จะมีให้ก็คือแท่นชาร์จ หนึ่ง อัน รวมไปถึงแบตเตอรี่ สี่ ก้อนนะครับ พิเศษนะครับ เมื่อซื้อโดรนการเกษตรจากคูโบต้าเมืองเลยนะครับ รับไปเลยครับโปรโมชั่นพิเศษดาวเริ่มต้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงประกันภัยชั้นหนึ่งนานสูงสุดถึง สอง ปี วงเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ และบินอุ่นใจกับบริการหลังการขายนะครับ ของเราจะมีช่างและผู้ชำนาญการเข้าไปสอนให้ลูกค้าถึงบ้านทั้งหมด สาม วันนะครับ หรือจนกว่าจะบินด้วยตนเองเป็นนะครับพร้อมเก็บเอกสารเพื่อนำมาขอทำใบอนุญาตการบินให้กับลูกค้านะครับผม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษโดรนการเกษตรจากทางร้านร่วมใจคูโบต้าเมืองเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้หน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากได้โดรนการเกษตรนะครับ รวมไปถึงรถไถคูโบต้ารวมไปถึงนะครับรถดำนา รถเกี่ยวนวดข้าว แล้วก็รถขุดนะครับผมสามารถติดต่อผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ฝากลูกค้าด้วยนะครับผมสามารถติดต่อเข้าไปหาทางร้านเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายคอยบริการลูกค้าอยู่นะครับผม สุดท้ายนี้ผมขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ว่าไงน้อง
โดรนมันใช้ทำอะไรอะพี่
โดนอ่ะชายฆ่าหญ้า แต่พี่ไม่รู้อ่ะจะเอาอะไรมาฆ่าเธอออกจากหัวใจสักที
ยังวางไว้อยู่ที่เดิมทุกอย่างที่เป็นของเธอฉันมันได้แต่เพ้อเพราะคิดว่าเธอจะคืนกลับมายังเก็บไว้อยู่ที่เดิม